เรนเราขอคลิปนั้นเถอะ
จะได้รับรางวัลเหรอ เกิดกลัวขึ้นมาเชีย
เรน เราขอร้องอ่ะ เราขอคลิปนั้นเถอะจะให้เราทำอะไรก็ได้
ให้ทำอะไรก็ได้เลยเหรอ ลองกราบดูไหม ฉันอาจจะใจอ่อนก็ได้นะ กลัวจนขี้ขึ้นหัวเลยเหรอเนี่ย น่าสมเพชนะ เอ้า ใครเชิญเข้าบ้าน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ นี่อยู่ๆมาค้นบ้านคนอื่นอะบ้าปะ หยุดค้น บอกให้หยุดค้นไงเล่าโอ๊ย
เฮ้ย ขอโทษ
นี่ ถ้าไม่หยุดค้นน่ะฉันจะโทรแจ้งตำรวจแล้วนะ ถ้าไม่อยากเป็นข่าวอ่ะก็ออกไปซะ ไปสิ
เธอนี่มันเลวจริงๆเลยนะ ถ้ามีคนอยากฆ่าเธอนะฉันจะไม่ห้ามเขาเลย จะเชียร์เอาด้วยซ้ำ